คือ5หนังเรื่องนี้ดูปั๊บเนี่ยอยากจะลุกขึ้นมาทำหนังเดี๋ยวนี้เลย
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บและนี่คือช่องหนังติดมันครับช่องที่คนทำหนังฮะจะทิ้งงานทิ้งการครับ
ครับ
<laughs> มานั่งอัดคลิปเพื่อคุยหนังเพื่อให้ทุกคนเนี่ยดูหนังได้สนุกแล้วก็มันมากขึ้น
ใช่ครับน้ำลายบูดนะฮะเวลาทำงานคือแบบไม่สามารถไปต่อสู้รบปรบมือกับใครได้
ได้แต่เก็บไว้ในใจแล้วมาเก่งหลังกล้องกันในช่องของตัวเอง
<laughs> เก็บไว้ในใจ สำหรับคอนเทนต์วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
แนะนำก้อนแรกเลยฮะเรียกว่าประเดิมช่วงใหม่ของเราเนี่ยด้วยการแนะนำหนังสำหรับคนที่กำลังคิดว่าอยากจะเริ่มต้นทำหนังของตัวเองครับ
อ๋อและนี่คือ5หนังสำหรับคนที่เริ่มอยากทำหนังครับผม
เริ่มต้นกันที่เรื่องแรกฮะเป็นหนังฝรั่งครับผมชื่อ
ฮะ
Be Kind Rewind
โอ้ย Be Kind Rewind นี่เป็นหนังนานมากนะเรื่องย่อมันเป็นยังไงครับพี่บี
เรื่องย่อมันเป็นเพื่อนสองคนที่คนนึงเนี่ยทำงานที่ร้านเช่าวิดีโอ
อืม อ่า
แล้วปรากฏว่าจับพลัดจับผลูเนี่ยเขาดันไปประสบอุบัติเหตุ
เออ
ที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยดันมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา และไอ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะไปทำลายซึ่งไอ้ม้วนข้างเนี้ยมันข้างในมันจะ
เป็นแถบแม่เหล็ก
เป็นแถบแม่เหล็กอยู่ไอ้แถบแม่เหล็กนี่แหละที่บันทึกหนังเนี่ยพอโดนพลังเขาไปปั๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบ
เออ เออ
reset format กลายเป็นว่าม้วนเปล่าไป
เออ กลายเป็นว่าไอ้คนเนี้ยที่เข้าไปในร้านเนี่ยมันไปแตะม้วนวิดีโอนู่นนี่นั่นทำให้หนังหายหมดทั้งร้าน
ใครเช่าไปไปเปิดก็ไม่เจอ
ไม่เจอหนัง
คือจริงๆแล้วเรื่องมันควรจบที่ไอ้สองคนนี้โดนไล่ออกแล้วก็เขาก็ไปหาหนังใหม่มาให้เช่า
ใช่ อ่า
แต่ปรากฏว่าไอ้สองคนนี้ดันเฮ้ยใจคืออยากทำหนังอยู่แล้วเฮ้ยนี่แหละโอกาสดีเราก็ถ่ายหนังของเราเองใส่เข้าไปเช่นเรื่องนี้เป็นเรื่อง Lion King งั้นเราก็ถ่ายทำ Lion King ในแบบบ้านๆ DIY ของเราใส่เข้าไป
เออ
แล้วก็ปล่อยเช่า
มีทำโรโบคอปด้วยก็เอากระป๋องกระป๋องกระแป๋งมาติดตัวแล้วก็เดินมันแอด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 
คิดว่าชาวบ้านไม่รู้หรอก
ก็คิดว่าชาวบ้านไม่รู้หรอก
ประเด็นมันดันดังฮะ
เออมันดังเฉยเลย
คน ชอบ
คนก็ติดใจหนังพวกนี้
ก็มาเช่าอีกเช่าอีก
มันก็มีมาเช่าแล้วเช่าอีกแล้วแบบพวกนี้ก็แบบเหิมเกริม
ก็ถ้าดูเรื่องนี้ฮะมันจะได้แรงบันดาลใจของการทำหนังแบบ DIY เนาะ
อืมอืม
คือบางคนอาจจะคิดว่าการทำหนังหนึ่งเรื่องเนี่ยโหมัน เขียนบทก็ยากใช้เงินก็เยอะ
อืม
พวกฝรั่งเนี่ยหลายๆคนเขาก็เลยเริ่มต้นจากการที่เหมือนเอาหนังที่เราชอบนี่แหละฮะมารีเมค
มารีเมค
แล้วก็เอาของบ้านๆเนี่ยทำเพื่อฝึก skill การตัดต่อฝึก skill ของการ
เล่าเรื่อง
เรียกว่าเล่าเรื่อง
แล้วก็ใช้อุปกรณ์บ้านๆให้เกิดประโยชน์ที่สุดเหมือนทำเหมือนเอาฮานะแต่ว่าในความรู้สึกมันมี passion ในการทำหนังเต็มไปหมดเลย
นึกไม่ออกมันคือเหมือน low cost cosplay
ประมาณนั้นประมาณนั้นและนี่คือหนังเรื่องแรกที่เราอยากให้คุณดูสำหรับคนที่อยากเริ่มทำหนังครับ Be Kind Rewind ครับ
ไปต่อกันที่เรื่องที่2ครับสำหรับคนที่อยากทำหนังครับกับเรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากครับ
เอ็งเคยพูดกับข้าไว้ อยากจะมีหนังของตัวเองสักเรื่องหนึ่งเพื่อจะมาฉายในโรงเนี้ยเอ็งจำได้เปล่าวะ
ผมพยายามแล้วครับลุงโอ
เอาจริงๆเนี่ยหนังเรื่องนี้อาจจะแบบเป็นหนังที่ทุกคนมองข้ามไปนะ
อืม
แต่สำหรับผมเนี่ยนี่คือหนังที่น่ารักมากเรื่องหนึ่งดูได้ใน Netflix ด้วยอ่ะจริงๆมันก็คือเป็น love story ของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อตุ๊กแกแล้วก็รักกับเด็กผู้หญิงที่ชื่อแป้งมาตั้งแต่เด็กๆแต่ภายใต้
อ่า อืม
love story ที่มัน
ครับ
เล่าเรื่องให้เราฟังอยู่เนี่ยมันมี story ของการทำหนังอยู่เว้ย
อ๋อ
คือเหมือนตัวพระเอกเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะเข้าหานางเอกยังไงก็เลยต้องหาวิธีในการแบบเอ้ยฉันอยากทำหนังขึ้นมาสักเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
ทำหนังขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งโดยเอานางเอกอะมาเป็นนางเอกในเรื่องอีกทีนึงฟังดูซับซ้อนไหม
โอ้ยนี่คือความในใจของเด็กฟิล์มหลายคนผมพูดแค่นี้ละกัน
ใช่ใช่ใช่ เอาเป็นว่าเราชอบใครเราก็ไปดิวเขาเป็นนางเอกอะ
เออ
<laughs> ได้ไม่ได้นี่อีกเรื่องนะ
แล้วพอมาปั๊บเฮ้ยเอะอะต่อบทอย่างเดียวเลยอ่ะเอ้ยจริง
มันจะมีฉากหนึ่งที่พระเอกเนี่ยเอาสไลด์ฟิล์มเนี่ยไปเปิด
ครับ อืม
แล้วก็เปิดเพลงหนึ่งมิตรชิดใกล้
อืม
แล้วก็เปิดให้แบบนายทุนดูและเนี่ยคือวิธีการ
อืม
present หนังของเขา
เอาหนังไปขายในทุน
หนังวิธีการนายทุนซึ่งดูเป็นวิธีโง่ๆนะแต่วิธีนี้มันคือเกิดขึ้นจริงกับผู้กำกับท่านหนึ่งซึ่งก็คือพี่ยุทธเลิศศิวภาค
อืม ซึ่งทำหนังเรื่องนี้แหละอ๋อนี่คือเอาชีวิตแกมาทำฉากนี้
ซึ่งทำหนังเรื่องนี้แหละ เอาชีวิตแก ใช่ใช่มันก็เลยรู้สึกได้เลยว่าถึงมันจะดูเป็นวิธีที่แบบเฮ้ยอะไรวะแต่ passion ในการทำหนังก็สูงส่งเหมือนกันนะ
อืม แล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยสำหรับคนที่อยากทำหนังเราจะได้เห็นประสบการณ์อะไรจากเรื่องนี้ครับ
ก็จะเห็นก็จะมีความเป็นหักมุมความเป็นหนังซ้อนหนัง
อืม
มีกองซ้อนกองอยู่ในนั้นด้วย
คือได้เห็นภาพบรรยากาศของกองถ่ายและกองถ่ายหนังว่างั้นเถอะ
ซึ่งอันนี้อยากให้ไปดูเองเพราะว่าจะได้แบบว้าวว้าวไปพร้อมๆกัน
อ๋อครับ
นี่
มีใน Netflix
มี Netflix ครับตุ๊กแกรักแป้งมากครับผม
ครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่3ครับกับเรื่อง Super 8 ฮะ
อ่า
เออต้องเล่าว่านี่เป็นหนังที่มาจากแรงบันดาลใจของเจ้าพ่อหนังระดับตำนานอย่างสตีเฟนสปิลเบิร์ก
สตีเวนสปิลเบิร์ก
แล้วก็เจ้าพ่อหนังระดับตำนานรุ่นรองลงมาอย่างพี่เจเจอับราม
รุ่นรองลงมา ก็คือ J.J. Abrams หนังเรื่องนี้ก็คือเล่าเรื่องของกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่ง
อืม
ที่ถ่ายหนัง โดยใช้กล้องที่เรียก Super 8
อ๋อ Super 8 นี่คือชื่อกล้อง
Super 8นี่คือชื่อกล้องคือแต่ก่อนเนี่ยเวลาถ่ายหนังเนี่ยครับในยุคที่ไม่มีกล้องวิดีโอเนี่ยเราต้องใช้ฟิล์ม
อืม อ่าอ่าอ่า
ในการถ่ายหนังฟิล์มมันก็จะมีระดับไล่ลงไปแต่ว่าฟิล์มที่จิ๋วเล็กที่สุดเนี่ยก็คือ Super 8 คือมีแค่ 8มิลลิเมตรและมีรูหนำเตยข้างเดียว
อ๋อ เรียกว่าถ้าจะเป็นเด็กเริ่มต้นทำหนังเนี่ยมันก็ต้องใช้กล้อง Super 8นี่แหละ
ใช่ซึ่งพวกสปิลเบิร์ก
ครับ
J.J. Abrams เนี่ย
ครับ
เขาเติบโตมาจากการทำหนังแบบนี้กันทุกคน
เออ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 ผมเคยได้ยินมาเหมือนกันอย่างสปิลเบิร์กนี่ก็คือพ่อให้กล้องเป็นของขวัญก็เอากล้องเนี่ยไปถ่ายเอาเพื่อนๆมาเล่น
ใช่ ไปถ่าย ใช่
มาทำฉากปลอมอะไรปลอมอย่างนี้
แล้วก็ในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของกองถ่ายเด็กๆกองถ่ายแบบเด็กๆที่แบบเฮ้ยเขาคิดหนังอะไรกันแล้วเราก็จะเห็นบรรยากาศของ
ครับ
การทำหนังในสมัยนั้น
อืม
เราจะเห็นว่าเด็กๆนี่โอ้โหมีการเปิดซื้อนิตยสาร Cinematography แบบดูว่าเอ้ยเรื่องนี้เขาถ่ายกันยังไงนะเบื้องหลังยังไงนะ
อ่า อืม
แล้วก็แบบทำหนังเพื่อแบบฉันจะต้องไปเป็นแบบสแตนลีย์คูบริกของยุคนี้ให้ได้ด้วยการแบบเอาหนังซอมบี้โง่ๆไปส่งประกวด
อืม <laughs> แล้วก็จะเห็นภาพแบบว่าคนนี้เป็นผู้กำกับคนนี้เป็นตากล้องคนนี้คนเขียนบทคนนี้เป็นตัวทำ
เออ คนนี้เป็น
art เราจะเห็นตัวละครพวกนี้
เออ ใช่ใช่ซึ่งมันก็น่ารักนะมันน่ารักนะในขณะเดียวกันภาพรวมของหนังมันมีเรื่องของแบบมนุษย์ต่างดาวด้วย
อืม เออคือถ่ายอยู่ดีๆดันมีมนุษย์ต่างดาวมาแต่ว่า part ของการทำหนังเนี่ยเรียกว่าเป็น
ใช่ใช่
reference หรือเห็นทำให้คนที่อยากทำหนังเนี่ยได้เห็นบรรยากาศของการทำ
เออ แต่มีคนแอบแซวนะ
อืม
ในหนังเราจะได้เห็นหนังที่เด็กๆอ่ะทำในเรื่องนี้อยู่ท้ายเครดิต
เออ อืม
อยู่ท้ายเครดิตซึ่งมีคนแอบแซวว่าไอ้หนังท้ายเครดิตอ่ะแม่งหนุกกว่าหนังทั้งเรื่องอีกเว้ย
เออจริงผมเนี่ยแหละคนหนึ่งที่รู้สึก
รู้สึกว่าเด็กจะเป็นหนังที่เด็กๆแม่งทำกันเองจริงๆถ่ายกันเองจริงๆด้วย
เอ้ยเด็กกลุ่มนั้นควรจะทำหนังทั้งเรื่องด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs> และนี่ก็คือหนังเรื่องที่3ที่เราอยากแนะนำครับ Super 8ครับผม
ต่อกันที่เรื่องที่ 4 ครับ One Cut of the Dead ดังมากๆในปี 2 ปีที่ผ่านมาแล้วก็เป็นหนังที่คน
ใช่ใช่ใช่
production คนทำหนังทำซีรีส์เนี่ยเรียกว่าส่งไลน์แท็กกันว่ามึงไปดูเรื่องนี้
ไปดูเลยแม่งคือจดหมายรักสำหรับคนทำ production อ่ะ
อืม
อ่ะจริงๆหน้าหนังมันดูไม่ใช่อย่างนั้นนะ
มัน ดูเป็นหนังซอมบี้หน้าเหวอเหวอหนังญี่ปุ่นซอมบี้เหวอเหวอเรื่องนึง
อืมอืม เออเออเออ แต่ว่าเนื้อในมันเป็นไงครับ
เนื้อในเนี่ยถ้าโดยภาพรวมหนังมันเป็นเรื่องกองถ่ายกองหนึ่งที่ต้องทำหนังให้แข่งกับเวลาให้ได้
เป็นหนังแบบถ่ายทอดสดแบบห้ามตัดคือเป็น long take one cut เลยตามชื่อเรื่องเลย
ตามชื่อเรื่องแล้วก็ระหว่างที่ถ่ายทำมันก็เกิดเรื่องราวมีซอมบี้เรียกว่าเป็นเรื่องราวการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของกองถ่ายว่างั้นเถอะ
เออเออ ใช่ใช่ซึ่งเราก็จะเห็นแบบเบื้องหลังการทำงานที่แบบแก้ปัญหาความชิบหายวายป่วงต่างๆในกองถ่ายเลย
ซึ่งโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องจริงของคนทำงานแหละคนทำงานไปดูถึงอินพวกปัญหาพวกนี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆ
เออเออเออใช่ เออบางฉากที่แบบว่าเรารู้สึกว่าไอ้แบบเนี้ยเราเคยแก้ปัญหามาแล้วอะ ตอนดูนี่ตบเข่าฉาดเลยนะ
ตบเข้าฉาก
<laughs> ตบเข่าฉาดกระทืบเท้าเลยแบบ enjoy มาก
แล้วมันจะมีสิ่งที่มันจะต่างกับพวก BK Revive หรือว่า Super 8 ก็คือว่ามันจะมีเรื่องของนายทุน
อืมอืมอืม
หรือว่าโปรดิวเซอร์ที่จะคอยมาตรวจตามันจะไม่ใช่หนังของผู้กำกับเป็นใหญ่ละ
อ่า อ่าอ่า
ซึ่งเรื่องนี้ก็จะถ่ายทอดระบบการทำงานที่มีสตูดิโอเนี่ยมาครอบคุณอีกทีหนึ่งได้อย่างชัดเจน
มาครอบคนอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเห็นเรื่องของการแก้ปัญหาว่าแบบคนที่มันเต็มไปด้วย passion เนี่ยเวลาที่มันทำหนังเนี่ยมันใส่สุดจริงๆมันอินมากมันอินจนกระถึงกระทั่งแบบ
อืม
โอ้โห
ตายเพื่องานเนี่ย
ตายเพื่องานนี้ได้
ซึ่งจะบอกว่าเอาจริงๆนะผู้กำกับไทยหลายๆคนที่เรารู้จักเนี่ย
อืม
หน้ากองก็อย่างนี้จริงๆ
ใช่ใช่ใช่
คือทุกคนการทำหนังมันเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยเวลาอาศัยการทุ่มเทแล้วก็ใช้เวลากับชีวิตไปเยอะมากดังนั้น ตายเพื่อหนังกันได้เยอะอะผมพูดเลย
และนี่ก็คือหนังเรื่องที่4ครับ One Cut of the Dead ครับแนะนำให้ดูจริงๆครับผม
เราได้เห็นของคนที่มี passion อยากทำหนัง
อ่า
ทำ DIY ก็ได้เราได้เห็น passion ของคนที่เฮ้ยมีสตูดิโอมาครอบงำระบบการทำงานจริงเรื่องนี้เราจะพาไปดูคนบ้า
เออ
อยากจะทำหนังของตัวเองสักเรื่องหนึ่ง The Disaster Artist ครับ
Action.
What is line?
I did not hit her. It's not true. It's bullshit. I did not hit her. I did not. Oh, hi, Mark.
ซึ่งอันเนี้ยหนังเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงกำกับโดยเจมส์ฟรังโกเล่นเองด้วยคือมันเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อทอมมี่วิโซ
ซึ่งมีตัวตนอยู่จริงๆ
ซึ่งมีตัวตนอยู่จริงๆ แล้วเขาเนี่ย ในอดีตเนี่ยเขาเคยทำหนังเรื่องหนึ่งชื่อ The Room ซึ่งเขาว่ากันว่านี่คือหนังที่ห่วยที่สุดตลอดกาลมันห่วยแต่มันดังเว้ยเพราะว่าความห่วยของมันนี่แหละพอมันไปฉายเนี่ยฝรั่งมันจะมีรอบที่เรียกว่ารอบ Midnight หนังเรื่องนี้มันกลายเป็นหนังเขาคนแม่งอยากไปดูว่ามันห่วยยังไงซึ่งหนังเรื่องนี้มันจำลองว่าทอมมี่วิลโซเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่แบบอยากเป็นนักแสดง
อ๋อไม่ได้อยากทำหนังก่อนด้วยอยากเป็นดารา
ไม่ได้อยากเป็นนัก อยากเป็นดาราแต่ว่าไปอที่ไหนเนี่ยด้วยความน่าแปลกของมันเนี่ยนะ มันก็ไม่ผ่านอะปรากฏว่าพอไม่ผ่านปุ๊บทำไงวะสร้างหนังเองแม่งเลย
เออง่ายๆแค่นี้
<laughs> ง่ายๆเองเลยถ้าอยากเป็นนักแสดงก็สร้างหนังที่ตัวเองเล่นขึ้นมาสิแล้วก็มั่นใจในบทที่ตัวเองเขียนมากว่ามันดีแล้วพอไปทำเนี่ยเราก็จะได้เห็นในเบื้องหลังของกองถ่ายนี่ความชิบหายวายป่วงอ่ะตามชื่อเรื่องเลย
เออ
Disaster เลยคือหายนะเลย
เพราะว่าผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดในกองเนี่ย
เสือกเป็นคนบ้า
เป็นคนบ้า
<laughs> เป็นคนบ้าในความบ้าของเขาเนี่ยครับเราจะได้เห็นว่ามันจะมีฉากหลายๆฉากที่แบบเรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือเบื้องหลังของกองถ่ายจริงๆฉากหนึ่งที่แบบขำมากคือแบบฉากที่เขาอ่ะจะต้องซื้อกล้องไปเช่ากล้องปกติเนี่ยคนเราเนี่ยจะไปเช่า
คือในวงการทำหนังไม่ว่าจะเป็นโนแลนหรืออะไรเนี่ยวิธีการก็คือว่าจ่ายเงินเพื่อไปเช่ากล้องมา
ไปเช่าไอ้นี่บอกซื้อเลยซื้อทั้งบริษัทเลยแล้วซื้อมาเนี่ยอันนึงกล้องฟิล์มอันนึงกล้องดิจิตอลอันนึงกล้องเล็กๆแม่งเอามาถ่ายยำรวมกัน ไม่มีความรู้อะไรเลยมีแต่ความบ้าล้วนๆ
แล้วคนที่เขาอยากทำหนังเขาดูเรื่องนี้แล้วเขาเข้าใจเขาจะได้อะไรไหมฮะ
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่จะได้ก็คือ ลูกบ้าเนี่ยแหละจริงๆจริงๆถ้าเรายิ่งคิดเยอะเราจะยิ่งไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่
ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะสำหรับการทำหนังหนึ่งเรื่อง
ใช่ ใช่ใช่จริงๆมันต้องเต็มไปด้วยลูกบ้าเต็มไปด้วยความแบบ passion เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเนื้อในของคนที่เป็นคนที่ชื่อทอมมี่วิลโซเนี่ยเขาเป็นคนอะไรยังไงในหนังเนี่ยก็ไม่สามารถสรุปได้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือมันมีแรง passion ที่เต็มเปี่ยมไปด้วย ความรู้สึกแบบกระหายที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็หนังเรื่องนี้ต่อให้มันบอกว่ามันเป็นหนังที่ห่วยมันเป็นหนังที่ไม่ดีแต่ทุกวันนี้หนังเรื่องนี้แม่งก็ยังหยัดยืนอยู่ในพื้นที่ของหนังเรื่องหนึ่งของโลกใบนี้
ก็เรียกว่านี่ก็คือแรงบันดาลใจของพวกเราแล้วก็ของคุณแหละฮะชอบหนังเรื่องไหนดูหนังเรื่องไหนแล้วอยากจะลุกขึ้นมาทำหนังคอมเมนต์บอกกันครับผม
ครับผม
เผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆบ้าง
ครับสำหรับวันนี้หนังติดมันลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ